คลิปทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาว ยี่ห้อ Powmr ของคุณสุริยันจังหวัดเชียงรายครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น เอ็ม พี เอส ขีด V พัท สามจุดห้า เค ดับเบิลยู ครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า ครับ ถ้า ศูนย์เก้า ก็จะเสียในภาคอินเวอร์เตอร์ครับ ก็มีเปลี่ยน ไอ จี บี ที มีเปลี่ยน MOSFET นะครับ รุ่นนี้จะใช้ MOSFET อยู่ สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็ ไอ จี บี ที ครับ เก้า ตัว ก็เปลี่ยนไป สี่ กับ หนึ่ง แล้วก็มีตัว อาร์ นะครับ ภาคใดด้วยครับ เวลาอะไรพวกนี้มันเสื่อมนะครับ หรือว่ามันยืดค่าก็จะทำให้เครื่องเพี้ยน ปล่อยความถี่มาเพี้ยนทำให้เครื่องพังได้เช่นกันนะครับ ไปตามอายุการใช้งาน ตอนนี้ผมก็เปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ โดยไม่มีโหลดครับ มี เอ ซี in เอ ซี out นะครับ มีแบตเตอรี่ มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อไว้ตอนนี้ก็ต่อไฟจากแบตเตอรี่เปิดเครื่องทดสอบเบื้องต้นครับ ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอครับ จะเห็นว่าตอนนี้ที่หน้าจอนะครับ มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ จ่ายให้รูปบ้านครับ เป็นรูป เป็นรูปหลอดไฟนะครับ ไม่ใช่รูปบ้านครับ ก็คือโหลดนั่นแหละครับ ผมทดสอบโหลดสัก เก้าร้อยละกันนะครับ ดูนะครับ ใช้โหลด เก้าร้อย กินกระแสแบตเตอรี่ที่ สี่สิบห้า แอมป์แล้วนะครับ แบตเตอรี่มีที่ ยี่สิบสี่จุดห้า เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงดูครับ ทีนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ ครับ วี โอ ซี ไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์ จ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เครื่องทำงานแล้วครับ ตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์ครับ ใช้โหลดที่ เก้าร้อย เห็นว่าตอนนี้ไม่มีการใช้แบตนะครับ ดูที่ลูกศรก็ได้นะครับ ไฟจากแผงชี้ไปยังโหลดครับ เป็นรูปหลอดรูปหลอดไฟครับ แล้วก็มีลูกศรชี้ลงแบต มีเลเวลขึ้นแบบนี้ครับ แรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ จาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบห้า เดี๋ยวก็จะขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเหลือชาร์จ ตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์นะครับ มันก็จะชาร์จบวกลบที่ สามสิบ แอมป์ เห็นว่าตอนนี้ชาร์จที่ สามสิบสอง ไฟจากแผงมาที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ครับ ไฟจากแผงมา สี่ แอมป์ครับ ไฟจากแผงมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ๋อไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ หนึ่งจุดเจ็ด เค ชาร์จแบตที่ สามสิบสอง แอมป์ครับ ชาร์จแบตที่ แปดร้อย วัตต์ ใช้โหลดที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำงานปกติครับ ใช้โหลดเท่านี้ครับ ไฟแผงมาเท่านี้ไม่มีการใช้ไฟจากแบตเตอรี่เหลือชาร์จด้วยครับ ถ้าใช้งานแบบนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดเหลือชาร์จลงแบตเพื่อจะเอาแบตไปใช้ตอนกลางคืนนะครับ ผมทดสอบโหลดที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ ไม่มีการใช้แบตครับ หนึ่งพันแปดร้อย เทียบเท่ากับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ใช้เครื่องใช้กำลังเครื่องไปครึ่งหนึ่งละนะครับ ไปจากแผงมาที่ สองพันแปดร้อย ชาร์จลงแบตที่ สามสิบสอง แอมป์ครับ ใช้โหลด หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับ แต่ไม่มีการใช้แบต ดูที่ลูกศรครับ ชี้ลงแบตครับ ก็ทดสอบให้ดูสักพักละกันนะครับ ผมจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าด้วยนะครับ ไฟ เอ ซี จะมารออยู่ครับ จะไม่มีการใช้ จะใช้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ ในเมนูที่ สิบสอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่การตั้งค่าครับ ตั้งค่ายังไงเครื่องก็จะทำงานแบบนั้นครับ
ทีนี้ก็ วัดวาวัดวาวัดวา เออเห็นแล้วแล้วแล้วอยู่เห็นไหมแม่งตลกนะ
ครับก็ถือว่าไม่มีปัญหาครับสำหรับเครื่องนี้ครับทดสอบให้ดู ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ